หลายสิ่งที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นสำหรับติ่ง iPhone
แอปพลิเคชันในระบบ Android
ใช้มืออีกข้างนะครับในการเลือกแอปที่เราต้องการย้ายนะครับ จากนั้นก็จะมี current location ขึ้นมาแล้วเรากดคลิกไปครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดเผยทริค iPhone เหล่านั้นนะที่หลายคนอาจไม่รู้หรือว่ารู้ เอาเป็นว่าผมรับประกันเลยครับทุกวิธีจะสามารถช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ไปดูกันเลย คุณตะโกนเยอะไปป่าวะ สำหรับทริคแรกนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากอ่านเนื้อหาหรือบทความนะครับยาวๆบนเว็บไซต์ ซึ่งตัวช่วยของเราบน iPhone นั่นก็คือการให้ Siri อ่านเนื้อหาให้เราฟังนั่นเองครับผม ก่อนจะใช้งานจริงนะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน แล้วก็มองหาตัวช่วยการเข้าถึงนะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่ส่วนของการอ่านเนื้อหา แล้วก็เปิดฟังก์ชันอ่านออกเสียงที่เลือกและฟังก์ชันอ่านออกเสียงหน้าจอนะฮะทั้งสองตัวเลย จากนั้นก็กดย้อนไปครับ แล้วก็ไปที่เนื้อหาที่เราต้องการให้ Siri ช่วยอ่านนะครับ จากนั้นคุณก็เลือกไปเลยครับ แล้วก็ กดเปิดอ่านออกเสียงตรงนี้ครับ
โดยฟีเจอร์นี้จะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ และสามารถใช้งานได้ทั้งบนเดสก์ท็อปหรือบนแอปพลิเคชันในระบบ Android และ iOS แต่ใน
เพียงเท่านี้ครับเราก็ให้ Siri ช่วยอ่านออกเสียงได้ง่ายๆแล้วครับ ทริคที่สอง ย้ายแอปพลิเคชันพร้อมกันในคราเดียวนะครับ ซึ่งทริคนี้นะเป็นทริคที่จะช่วยให้คุณสามารถย้ายแอปพลิเคชันบนหน้าจอโฮมได้อย่างสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นครับ วิธีก็คือนะครับกดค้างที่แอปหนึ่งตัวที่เราต้องการจะย้ายแบบเป็นกลุ่มนะจากนั้นพอมันขึ้นหน้าจอแบบนี้ก็ให้ใช้มืออีกข้างนะครับในการเลือกแอปที่เราต้องการย้ายนะครับพอมันมาอยู่รวมกันไว้ในจุดเดียวนะครับ เราก็สามารถย้ายแอปต่างๆนะฮะ มาได้พร้อมกันทีเดียวครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาในการย้ายแอปทีละตัวเลย ทริคที่สาม การลบคำผิดด้วยการปัดซ้ายปัดขวานะครับ รู้ไหมว่าบน iPhone การลบคำผิดไม่ได้อยู่แค่บนแป้นพิมพ์ Keyboard อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่มันยังมีฟังก์ชันหนึ่งนั่นก็คือการลบคำผิดด้วยการใช้ สาม นิ้ว ปัดซ้ายปัดขวานะไปดูกัน วิธีการนะครับก็คือเมื่อเราจดอะไรก็ตามผิดนะครับ เพียงแค่เราใช้ สาม นิ้วนะครับในการปัดซ้ายเพื่อเลิกทำหรือปัดขวานะเพื่อกู้คืนได้ เพียงเท่านี้นะคุณก็สามารถที่จะลบคำผิดหรือไม่ก็กู้คืนสิ่งที่เผลอลบไปได้แล้วครับ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ฟีเจอร์ในการปัดซ้ายปัดขวาบนแอปเครื่องคิดเลขได้ด้วยนะครับ แบบนี้ฮะ นี่แค่นี้เราก็ไม่จำเป็นต้องกด cancel เวลาพิมพ์เลขผิดแล้วครับ ทริคที่สี่ แชร์โลเคชันแบบเร็วๆด้วย Quicktype Keyboard ทริคนี้ง่ายมากครับ จะช่วยให้เราสามารถแชร์โลเคชันได้แบบไม่จำเป็นต้องไปปักหมุดเป็นแผนที่เลย เพียงแค่เราพิมพ์ไม่กี่คำนะ มันก็สามารถส่งโลเคชันไปหาเพื่อนได้เลย โดยเราเข้าไปที่แอป Message นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่การส่งข้อความและพิมพ์ am at และเว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็จะมี current location ขึ้นมาแล้วเรากดคลิกไปครับ เพียงแค่นี้เราก็จะส่ง location ที่อยู่ตรงตำแหน่งณปัจจุบันของเราได้เลยครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งหาบน Google Map ให้เสียเวลาเลยฮะ trick ที่ ห้า ค้นหารูปภาพด้วย Multi-keyword trick นี้นะครับผมรับรองเลยว่าจะช่วยให้คุณสามารถค้นหารูปภาพบน iPhone ได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะเราเข้าใจว่าเหล่าสาวก iPhone ทั้งหลายล้วนประสบปัญหาเดียวกัน นั่นก็คือการหารูปภาพในแอปพลิเคชันรูปภาพไม่เจอนะครับ เพราะรูปแม่งเยอะเกิน ซึ่งวิธีแก้ง่ายๆก็คือการ search ด้วย Multi-keyword นั่นเองครับ วิธีการใช้ Multi-keyword นะครับเพียงแค่เราเข้าไปที่แอปรูปภาพตามปกตินะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ส่วนของการค้นหา แล้วก็พิมพ์ keyword ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นถนนแบบนี้ฮะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเจอรูปภาพที่มีความเกี่ยวข้องกับถนนที่เราต้องการได้แล้วครับ ง่ายนิดเดียวเองลองไปใช้ดูครับ trick ที่ หก Keyboard สำหรับมือเดียวสำหรับ trick นี้นะครับใครที่ชอบพิมพ์มือเดียวเนี่ยเวลาอยู่บน บี ที เอส หรือไม่ก็ถือของหนักๆอยู่ที่มืออีกข้างนึงครับที่เราหามาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนเหล่านี้มากนะครับเพราะว่าเราสามารถย้าย Keyboard บนแป้นพิมพ์มือถือ iPhone เราครับไปอยู่ชิดอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ วิธีการใช้นะเพียงแค่เรากดคลิกที่รูปโลกตรง Keyboard แบบนี้ครับจากนั้นก็เลือก Keyboard ฝั่งที่เราต้องการได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือเป็นทางขวา หลังจากนั้นเราก็สามารถพิมพ์ Keyboard ด้วยมือข้างเดียวได้ง่ายๆแล้วครับ I love you trick ที่ เจ็ด การสร้าง Widget นะครับอย่างที่เรารู้กันดีนะว่าการสร้าง Widget เนี่ยมันสามารถทำให้เราขยายไอคอนบนแอปพลิเคชันให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับบนหน้าจอ iPhone ได้ ซึ่งการใช้ Widget เนี่ยมันไม่ใช่ใช้เพื่อแค่สร้างสีสันหรือเพิ่มความสวยงามให้กับหน้าจอ iPhone ของเราได้เท่านั้น แต่มันยังสามารถใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะทำให้มันช่วยแสดงผลข้อมูลต่างๆนะบนหน้าจอได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดเข้าไปบนตัวแอปเลย อย่างเช่นแอป Weather หรือแอปนาฬิกานะมันสามารถแสดงผลข้อมูลได้เลยทันทีวิธีการสร้างครับง่ายๆอย่างแรกให้กดคลิกค้างที่หน้าจอสักที่หนึ่งครับหลังจากนั้นพอมีปุ่มบวกขึ้นมาเราก็กดที่ปุ่มบวกนะครับแล้วก็จะมี Widget ต่างๆโผล่ขึ้นมานะซึ่งแต่ละ Widget เนี่ยก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปนะไม่ว่าจะเป็น สองคูณสอง สองคูณสี่ หรือ สี่คูณสี่ แล้วพอเราเลือกได้แล้วเราก็กดเพิ่ม Widget ไปครับเพียงเท่านี้ Widget ก็จะมาโผล่ที่หน้าจอ Home และปะปนอยู่กับไอคอนแอปต่างๆและเราก็สามารถจัดสรรนะครับเลือกหน้าจอ Widget นะครับตามแบบฉบับของตัวเองได้เลย trick ที่ แปด วิธีอัดหน้าจอแบบมีเสียง คุณรู้ไหมว่าการอัดหน้าจอบน iPhone ของเราเนี่ยสามารถอัดเสียงพูดไปพร้อมกันได้ วิธีการแรกก็ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่เราปัดเลื่อนแผงควบคุมขึ้นมานะครับ จากนั้นก็มองหาไอคอนอัดหน้าจอ กดค้างเอาไว้นะครับ สังเกตว่าจะมีปุ่มไมโครโฟนปิดเอาไว้หรือเปิดเอาไว้อยู่นะครับ เราก็แค่เปิดเอาไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็แค่อัดหน้าจอ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะอัดหน้าจอพร้อมกับใส่เสียงพูดของเราไปด้วยพร้อมกันได้เลยครับ ทริคที่ เก้า สแกนภาพเป็น พี ดี เอฟ คุณรู้หรือไม่ว่ากล้อง iPhone นะครับไม่ได้มีแค่ไว้ใช้ถ่ายรูปเท่านั้นแต่มันยังสามารถใช้สแกนเอกสารออกมาเป็น พี ดี เอฟ ได้ด้วย วิธีการก็ง่ายๆนะเพียงแค่เราเข้าไปที่แอปโน้ตนะครับหลังจากนั้นก็สร้างโน้ตใหม่หลังจากนั้นเราก็จะเจอกับปุ่มกล้องนะครับแล้วก็กดสแกนเอกสารแบบนี้นะครับ หยิบเอกสารมานะครับแล้วก็ถ่ายรูปตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งพอมันสแกนเสร็จแล้วนะมันก็จะปรับองศาภาพให้เองอัตโนมัตินะเราก็แค่กดเก็บภาพเพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพเอกสารที่เราต้องการนะโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าร้านปริ้นไปสแกนเลยทริคที่ สิบ ตั้งเวลาหยุดเพลง เคยไหมครับว่าการอยากที่จะนอนเปิดเพลงฟังนะครับโดยที่ไม่ต้องตื่นขึ้นมาปิดเพลงในช่วงเวลากลางคืนนะครับซึ่งวิธีนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับโดยการตั้งนาฬิกานับถอยหลังนะเพื่อปิดเพลงนั่นเองในส่วนของวิธีการใช้นะครับก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่เราเข้าไปที่แอปนาฬิกาครับหลังจากนั้นไปที่เมนูนาฬิกานับถอยหลังหลังจากนั้นเราก็เลือกเวลาที่เราต้องการได้เลยนะครับและก็ไปที่เมนูด้านล่างนะครับแล้วเราก็เจอกับปุ่มหยุดเล่นตรงนี้กดเลือกไปครับและตั้งกดเริ่มได้เลยซึ่งระหว่างที่เรากำลังเปิดเพลงอยู่นะครับระหว่างช่วงกลางคืนนะฮะกำลังนอนหลับสบายๆอยู่เราก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาและพอถึงเวลานะครับมันก็จะหยุดเพลงให้เองอัตโนมัติเลยครับ เป็นไงคุณผู้ชมสำหรับทริค iPhone ทั้ง สิบ นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายทริคเนี่ยน่าจะพอตอบโจทย์สำหรับใครหลายคนได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครมีทริคอะไรเจ๋งๆที่มันเด็ดกว่านี้นะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ